เดี๋ยวเราต้องสอนพวกนี้ใช้ บันไดด้วยเขาจะเอาไปชุดหนึ่งให้ครบชุดไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้ง flashing สำหรับหลังคาชิงเกิลรูฟที่มี ติดกับผนังปูนนะครับ หรือว่าติดกับบัวปูนนะครับของโครงการต่างๆนะครับ
ตัด
ซึ่งวิธีเหล่านี้จะเป็นวิธีการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ เมื่อติดตั้งไปแล้วทำไปแล้ว รับประกันได้เลยครับว่าหลังคาจะไม่มีการรั่วซึมนะครับ วันนี้ก็ได้รับโอกาสจากคุณราเชนครับ กรรมการบริษัท คนสร้างบ้านวัสดุภัณฑ์จำกัดนะครับ มาสอนงานติดตั้งหลังคาให้กับบริษัท
ไม่ต้องตัด
Good Idea World Roof Production จำกัดนะครับผม
นี่ starter ดีกว่า
นะครับ
เฮ้ยตัด starter ให้หน่อยก็ดีทีนี้ได้ตกใจมาอันนี้มันหมุนอ่ะตัด starter
อันนี้นะครับ เมื่อปูไม้อัดเสร็จแล้วนะครับ
ตัวนี้ใส่
เราก็จะเริ่มปู starter นะครับ
เอา
แล้วก็
starter เป็นเกณฑ์นะเองไม่รู้
อันนี้ตัดทำ starter ก่อน
เด็กๆยืนจ้องกันมาเนี่ยช่างทั้งหลายนี่ starter
ไปดู starter ที่เรารู้จักกันอะที่ว่าเราซื้อไปเป็นม้วนอะ
จริงๆมันจะมาเป็นม้วนแบบนี้ขนาดนี้นะตัวนี้เอาออกนี่จบแล้วไม่ใช้แล้ว
เราลอกออกนะครับ ติดไม้อัดเสร็จปุ๊บนะครับ
ตัวนี้เอาไปเก็บใต้โต๊ะจบแล้ว
ตัวนี้จะเป็นฉากกันน้ำปิดรอบชายคานะครับ
starter เวลาใส่เนี่ย คนส่วนใหญ่จะยื่นกัน4เซน5เซนไม่เอายื่น2 เซนพอ
2 เส้นพอ
นะ2เซน3เซนมากที่สุด3เซน4เซนเยอะไป นะ ใส่ละ พอใส่เสร็จมันต้องใส่รอบตัวความจริงเขาต้องใส่ข้างบนกันด้วยตามหลักนะใส่หมดเลยใส่เสร็จแล้วหลังคาถึงจะปูถูกไหมแต่ drip edge เนี่ยไม่ใช่ใส่บนนี้นะ drip edge ต้องใส่แบบนี้ที่เห็นเนี่ยถูกต้อง
ไม้อัดเสร็จแล้วก็เป็น drip edge แล้วถึงจะมุงด้วย starter
ใช่ หลายคนเขาจะเอาไอ้ตัวนี้ไปใส่บนนี้ผิด
มาใส่บนนี้คือผิดคือน้ำจะไหลย้อนตรงนี้
ใช่
ใช่ใช่
แล้วไหลลงมาหาไม่อัด มีประโยชน์
ตัวนี้ ตอนนี้เราใส่หลังคา
ใส่หลังคา
ในการใส่หลังคาเนี่ยส่วนใหญ่จะวิ่งซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ช่างต้องเลือกเอา ถนัดแบบไหนบางคนมือซ้ายบางคนมือขวาแต่ก่อนใส่ควรจะตัดออก20เซน20เซน นะตามหลักเกณฑ์นะ ตัดออกก่อนแผ่นแรก20เซน หรือว่าจะเริ่มด้วยแผ่นแรกเต็มก็แผ่นต่อไปตัดจาก20เซน แต่เป็นชั้นฉันตัด20เซนก่อนเลยแล้วเศษเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเศษไปใช้ต่อข้างบนเรื่อยๆให้ทำเป็นขั้นบันไดขึ้นมา เป็น step เวลาใส่ใช่ไหม
ต้องมีแผ่นสร้างขึ้น
นี่
ขึ้นมาข้างบน
ไอ้แผ่นที่ใช้ตัดก็มาใส่ข้างบนแล้วก็ต่อแผ่นเต็มไปเข้าใจไหม
อืม
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เก็บไว้ก่อน
ไอ้ตัวนั้นต้องเป็นแผ่นเต็มแถวต่อไป
อันนี้แผ่นที่สอง
อ่าใช่
ครับ
เอาอันนี้ไว้ข้างหน้า
ก็ถึงได้บอกว่ามันใส่ง่ายไง
ช่องไว้
ใช่
ข้างหลังไว้ข้างหน้า ไว้ข้างหน้า ตอนนี้ พอเราใส่เสร็จเนี่ยสมมติว่าแผ่นเนี้ยเราตัดไปจากตัวนี้เราก็มาใส่เริ่มตัวนี้แล้วตอนนี้ใส่แผ่น
ก็คือแผ่นยาว
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วขั้นที่สามก็ตัดไอ้ตัวนี้ ตัวสุดท้ายสัก40เซน60เซนมันก็ไป20 40 60นะมันก็เป็นขั้นบันไดไปเรื่อยนะ
แต่อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติว่าเราติดแผ่นกันซึมไปแล้วนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่แผ่นกันซึม
นี่ไม่ใส่แผ่นกันซึมเราให้ดูเฉยว่ามี
นะครับ
starter แล้วต้องมีแผ่นกันซึมทับ starter อีกที
ครับ
แผ่นกันซึมเราอยู่ไหนวะ
อันนี้ก็ได้มั้งครับเจ้านาย
อันนี้ก็ได้
อันนี้ก็
นั่น
ก็นานเดียว
เอาออกก่อนแล้ว
ตามตั้งเลย
เนี่ย starter แล้วแผ่นกันน้ำแผ่นกันซึมแล้วแต่เราใช้ตัวไหนนะ
แผ่นกันน้ำ
เนี่ยแล้ว
จะเป็น felt paper จะเป็น Resito จะเป็น
ค่อยเป็นหลังคา
peel and seal นะครับ แล้วแต่องศาหน้างาน
แล้วค่อยเป็นหลังคาทับ
แล้วเป็นหลังคาทับนะครับ
นี่ก็มาเสมอนี่เลยนะ
เสมอ starter
ไอ้นี่ก็ไปเสมอเหมือนกันความจริงนะแล้วตัวนี้
ครับ
ถ้าเริ่มได้เต็ม ก็ทำไปถึงสุดท้ายก็ตัดแต่ส่วนใหญ่คนจะตัดตัวนี้เลย20ตัวต่อไปตัด40ตัวต่อไปตัด60ตัวต่อไป80แบบนี้แล้วก็ต่อแล้วเดี๋ยวก็เอา20กลับมาใช้ใหม่เริ่มจากตอนนี้ พอทำนี้เสร็จอ่ะหลังคาเสร็จแต่พอมาทำตรงนี้นี่สำคัญที่สุดจุดที่สำคัญที่สุด
flashing นะครับต่อไป
flashing ตัวนี้นะ flashing ก็จะมีจริงๆแล้วมันก็มีขนาดนี้แหละใช้ได้หมดทั่วไปบางครั้งเท่านั้นที่หน้ามันจะมีมุกแบบนี้
ครับ
ที่เรา ใช้แผ่นยาว แต่มันก็จะเป็นมุกแบบตั้ง ใช้แบบมีกำแพงตั้งแบบนี้มันจะเหมือนกับตัวนี้มุกกำแพงตั้งตรงนี้ตะเข้รางแล้วก็ใส่ กระดาษกันน้ำ นะ ใช้ตัวเดียวกันนี้แบบ IB3 เนี่ยหรือว่าเขาเรียก Resisto เนี่ยใส่เต็มทับไปแค่นั้น ไอ้ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยเวลาเราใส่ตัวนี้ เราก็มาตามหลังคาเนี่ย คนหลายคนเขาจะทำอะไรเขาจะใส่แผ่นยาวเป็นตัว L ไปเลย
ใช่
ไม่ได้นะเขาแตะตรงนี้ตรงนี้รั่วหมดเลยตัวนี้เรากรีดเห็นไหมเนี่ยเขาจะกรีดไว้ละกรีดให้ดูนี่ปูนสมมตินี่เป็นปูน กรีดไว้เลย ตัวนี้พับให้เหมือนหน้างานหรือจะสั่งซื้อแบบนี้ไปนี่ก็ได้แล้วแต่
ประมาณกี่เซนครับเจ้านาย
ฮะ
ปีกประมาณกี่เซนถึงจะเหมาะสมครับ
โอ้ครึ่งเซนก็อยู่แล้วจริงๆนะถ้าทำดีๆครึ่งเซน
ครึ่งเซนนะครับ ครับ
นี่มันเซนหนึ่ง
เซ็น
นี่ใส่ มองเห็นไหมอยู่ไหนวะมองเห็นนะใส่เนี่ยนะ จริงๆแล้วใส่เสร็จแล้วแผ่นต่อไปที่เราจะปูหลังคาแล้วก็มาปูทับต่อนี่สมมติหลังคาชั้นต่อไป แล้วเราก็ต้องใส่ step อันที่สองนี่ก็ flashing อีกแบบเดียวกันเนี่ยนะ นี่ ทุกขั้นบันไดตอนนี้หลังคาใส่กลับเข้าไปอีก แผ่นที่สามแบบเดียวกันเนี่ย
ครับ
ใส่ทับไปเรื่อยทับไปเรื่อยทับจนกระทั่งมันจบข้างบน
เพราะฉะนั้น flashing เนี่ยความสูงมันเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ 14 เซนเท่ากับตัว double layer
ใช่
รอยต่อนะครับ
นะ
เราก็ไม่ต้องไปยิงแม็กริมนู้นยิง
ตัวนี้อย่ายิงแม็กแถวนี้นะ
อืม
มันยิงมุมนี้เลยอย่ามายิงแถวนี้นะยิงตรงขอบมันเนี่ยแผ่นอยู่ที่ไหนเนี่ยมันยิงแถวนี้นี่
ประมาณนี้
นะเพราะหลังคาไม่มีปิวขึ้นหรอกนะ
มันบีบอัตโนมัติอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ตัวนี้จะหยุดน้ำแต่ถ้าเราใส่แผ่นยาวเลยเนี่ยทำไมไม่ใส่บางคนว่าเอ้ยมันก็กันแล้วไม่จริงถ้าเราใส่เป็นตัว L เราวิ่งยาวน้ำที่มันรั่วจากข้างบนเนี่ยสมมติมันเข้ามาในแผ่นมันก็ซึมซึมซึมมันวิ่งไปแบบนี้วิ่งไปแบบนี้แล้วมันจะมาหลุด
กลายเป็นรางน้ำ
พอหลุดแผ่นหลังคาไม่กินกระดาษกันน้ำมันก็เลียกระดาษกันน้ำใต้นี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอระยะยาว2-3 ปีเนี่ยพังเลยพังปุ๊บมันก็จะรั่วลงมาจากแผ่นนี้ก็เข้าบ้าน แต่ถ้าเป็นแบบนี้หลุดนี่ปุ๊บมันไปอยู่หลุดแผ่นต่อไปหลังคามันก็ไหลหลุดแผ่นต่อไปเข้าไปหลังคาแผ่นต่อไปมันก็ไหลไปเรื่อย
ก็จะ แล้วพักมาบนหลังคา
มันไม่สามารถเข้าไปถึงข้างล่างได้นะนั่นคือสาเหตุต้องใส่ step ขั้นบันไดแบบนี้ ช่างในประเทศไทย 75% ไม่มีใครใส่
แผ่นไม้ก็ยาว
ใส่ยาวแล้วก็ไปทำให้ราคาถูก
แล้วก็ใส่ซิลิโคนหรือไม่ก็ใส่กระดาษแบบนี้ยาวแล้วก็อุดซิลิโคนโอเคมันหยุดน้ำได้เพียงแค่เดือนหนึ่ง2 เดือน
แต่ตัวนี้เวลาผมใช้ผมจะใช้เป็น PU เลยนะครับ
ใช้ PU
ใช่ครับเพราะว่า PU อายุการใช้งานดีกว่าซิลิโคนครับ
ได้ PU ก็ได้ซิลิโคนก็ได้ ใช่ครับใช่
การยืดหยุ่นดีกว่า
นะ แต่ซิลิโคนนานกว่า
PU นานกว่าเท่าไหร่
เหรอของเราฉันเห็นแล้วซิลิโคนใช้
ครับ มันไม่หดตัวครับ
มันแล้วแต่ยี่ห้อ
ครับ TOA ที่เราใช้อยู่
เฮ้ยใช้พวกนี้ไป ทำแบบนี้จบแล้วตอนนี้ไอ้มุกแบบนี้ที่ฉันบอกต้องมีแค่ตะเข้เราต้องใส่ขึ้นไปอย่างน้อย10 นิ้ว12 นิ้ว10 นิ้ว12 นิ้ว นะ แต่เวลายิงเหมือนกัน หลังคาเข้าไปเนี่ยต้องยิงไม่ให้ไปเจาะช่วงนี้น้ำเข้าหมดต้องเจาะช่วงนี้แถวนี้ไม่ต้องเจาะเพราะมันยึดไว้ละพอยึดตะปูยาวอันนี้ไปอยู่แล้ว ข้างนี้อย่าไปใส่ตะปูเป็นขาข้างนี้อย่าไปใส่ใกล้ๆน้ำมันจะรั่วลงเอง มันก็จะมีมุกแบบนี้ เข้าใจใช่ไหมเป็นมุกตั้งเลย เราก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันสองข้างเลยนะแต่พอไอ้แผ่นนี้มาถึงข้างล่างเนี้ย มันจะมี flashing ตัว L ตัวแบบนี้ เขาใส่ข้างหลังนี้นะตัวนี้ นะ ตรงนั้นเขามีผนังมาปิดเราใส่ตัว L ไปเดี๋ยวเขามาติดผนังหรือถ้าเขามีผนังแล้วเราก็ต้องกรีดปูนใส่เข้าไปแบบนี้ข้างหน้าแต่ยาวเลยใส่ แล้วหลังคาก็ปูชนนั้นชนชน ก็ฉีดซิลิโคนช่วงนั้นไปแต่ไอ้ตัวนี้ที่มาเนี่ยเวลาลงมาถึงเนี่ยมันต้องมาทับตรงนี้ เพื่อให้น้ำไหลผ่านต่อไป ทับ flashing นะแล้วค่อยปิดหลังคาทับไปเข้าใจไหม เวลาน้ำผ่านไปไม่ได้มันก็เข้าไปทับ
ถ้าเราต่อขอโทษครับถ้าเราต่อนี่เราก็ต้องมาวางตรงนี้ใช่ไหม
อันเนี้ย
พูดถึงตัว
ไม่ตัวนี้แค่ผนัง
ไม่ ต้องแล้วครับ
แค่ริม
อ๋อแค่ผนัง
นี่แค่ผนัง
ตรงไหนที่ชนผนัง
แถวเดียวครับ
นี่แค่ผนัง
อันนี้ก็ชนผนัง
พูดถึงถ้ามีมุกแบบนี้ยืนอยู่นี่
ถ้ามีมุกอย่างนี้
ใช่ ซึ่งงานที่เราจะไปวันพุธเนี้ยมีมุกแบบนี้อยู่
ใช่ใช่มุกแบบนี้ต้องใส่แบบนี้อย่างเดียวเลยนะตั้งแต่ ท้ายถึงหัวมัน แล้วก็ปิดครอบทับไป ไม่รู้แต่เองเคยทำเปล่า
ครับ
ทำเปล่าใส่ flashing เคยเปล่า
เคยครับ
เมื่อกี้คุยกับลุงชอบแล้วครับ ใช่
ใช่ใช่เป็นอย่างเงี้ยมันจะอยู่อย่างนี้เราจะพับขึ้น
โอเค
แต่ตัวนี้จะเป็นแผ่นยาวไงแต่เป็นหน้ามุกแบบเนี้ย
ใช่
แล้วก็นอกจากนี้ที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนทำพลาดกันช่างเก่งๆแม้กระทั่งช่างจันทร์ เพิ่งทำหลังคา shingle ทำมา30 ปีแต่ช่างจันเพิ่งยิงตะปูเป็นเมื่อ 5-6 ปีนี้ เพราะอะไร ช่างจันถือว่าเก่งมากแล้วนะ เขายิงตะปูเนี่ย เขาไม่มองเส้นนี้เขาจะยิงข้ามมา
นั่นแหละถึงบอกว่า
แผ่นมันจะหลุดครับ
เกิดอะไรขึ้น
มันจะหลุด นานๆไปหลุด
เห็นป่ะเนี่ยมันเป็น2ชั้น ยิงต้องยิงบนเส้นนี้พอยิงบนเส้นนี้มันจะล็อกไว้ทั้ง2แผ่นเลย แต่ถ้ายิงตรงนี้นานๆไปแดดเดิดอะไรแผ่นหนึ่งมันจะหลุดออกมาใต้ล่าง
จะอยู่แล้ว
แผ่นที่จะอยู่ไอ้ตัวนี้จะหายไป
เนี่ย
แผ่นเนี้ยอยู่
ไอตัวเนี้ย
แต่แผ่นนี้หาย
หายใช่เพราะแผ่นนี้เป็นเนื้อเดียวกัน
อืม ใช่เนี่ยนี่เป็นเนื้อเดียวกับตัวนี้
ไอ้แผ่นนี้คนละเนื้อ
ใช่
ทีนี้การยิงเนี่ยมันมีเส้นให้บางยี่ห้อไม่มีบางยี่ห้อมีแต่เราหันหลังมองเรารู้เลยโอ้มันอยู่นี่เว้ยไอ้ตัวนี้มีเส้นสบายดีก็ต้องยิงต่ำกว่าเส้นนี้อย่าไปยิงเหนือเส้นนี้ ยิงใต้ตูดเส้นนี้พอดีพอดี
จริงๆแล้วตรงนี้เวลาเราจับเรารู้แล้วเนี่ยมันเป็นคนละระดับกันเนี่ยเรารูปเนี่ยเรารู้เลยเนี่ยเห็นปะ
ใช่จับแล้วจะเห็นรู้สึกเองอ่ะเวลาเป็นช่างเนี่ยเรากดเราก็รู้อ๋อมันอยู่นี่เว้ย
เห็นปะ
ยิงหลุดนี่ไม่ได้เป็นอันขาด
ต้องยิงตรงนี้
เห็นปะ นี่ต้องยิงเนี่ย
แต่จะไปยิงเลยก็ไม่ได้อีกนะเนี่ยเพราะแผ่นมันมาจบอยู่แถวนี้ใช่ไหม แม็กมันต้องแอบอยู่แถวนี้ไม่นั้นไอ้ตัวนี้ปิดไปแล้วแม็กอยู่นี่ก็เห็นขาวโพลนไปทั่วเลย
ใช่
นะมันเราต้องเล็งให้เป็นเข้าใจตัวนี้ก่อนว่ามันต้องยิงตรงไหน พอยิงแล้วเนี่ยมันต้องเลยมันก็ต้องเลยแต่มันก็ไม่ควรหลุดชั้นที่2ที่อยู่ข้างล่างถ้าหลุดแล้วหลังคาเราปลิวหมด
ใช่ถ้าอย่างรุ่นเนี้ยมันจะมีเส้นนี่แล้วเราก็ยิงบนเส้นเนี่ยได้เลยนะ
ทุกๆรุ่นนะมีแต่บางทีมันไม่ชัดไง
นี่มันจะได้ เห็นปะ
ใช่
นะต้องมอง แต่
แล้ว
ถ้ามองไม่เห็นแล้วก็ตีเตาเลย
แล้วก็ แล้วส่วนมากช่างบางคนอ่ะมันคือยิงตรงเนี้ยมันด้วยความไว
ใช่ใช่
ยิงด้วยความไวคือยิงตรงเนี้ย
ไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่ มันต้องยิงตรงนี้แล้วก็ยิงบนนี้
ข้างบนเนี่ยคือเรายิงเหน็บไว้เพื่อช่วยประคองยึดแผ่นไม่ให้มันตก
ประคองไว้ตอนก่อนติดตั้ง
ใช่
ช่วงที่วางปุ๊บเหน็บเพื่อให้มันอยู่ที่แล้วก็ค่อยมาไล่ตัวนี้เหน็บแค่2ตัวไม่ใช่50ตัวโอ้เจ้าของลูกแม็กก็เจ๊งพอดี
ที่ ลูกช่างส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเน้นตรงเนี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเน้นไปทำไมไงไอ้จุดที่มันควรเน้นเนี่ยคือมันต้องเน้นจุดนี้
ได้ยินมันนะ ใช่5ตัว6ตัวก็อยู่แล้วไอ้นี่มันยิงทิ้ง20-30ตัวทั้งหมดตาย
ใช่
ร้านขายแม็กรวยเลย
แล้วมาบอกว่า ลูกแม็กแพง
ทิ้งไม่แพงนะยิงกันแบบนั้นน่ะไอ้ช่างที่ออกลูกแม็กเองก็ต้องยิงแผ่นหนึ่งเนี่ยแผ่นยาวเม็ดหนึ่งเนี่ย7ตัวก็ถือว่าเก่งแล้วนะ5-6ตัวอยู่แล้วนะแต่ว่า7ตัวสำหรับที่ลมแรงแบบภูเก็ตสมุยอะไรนี้ก็7ตัวกำลังสวย จุดสำคัญคือจุดนี้ จุดการตัด
Flashing
20 เซนก่อน แล้วก็จุดใส่ flashing ใส่ flashing step flashing ยาวต้องเข้าใจตัวนี้แล้วก็ใส่รางน้ำ ถ้าใส่พวกนี้เป็นแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลับไปซ่อมเลย คนสร้างบ้านเป็นบริษัทเดียวที่แทบจะไม่ได้ไปงานซ่อมปีนึงอาจจะไปสัก2 งาน3 งาน แค่นั้นเองอันนั้นก็เพราะเด็กทำสะเพร่าอยู่ด้วยเรื่องยิง เพราะเจ้านายอาจจะรู้หัวหน้าไอ้ลูกน้องไม่รู้ มันก็คิดว่ามันรู้มากเฮ้ยยิงนี่ก็ไม่เป็นไรยิงนี่ไม่เป็นไรไม่ใช่อ่ะมันกลับไปซ่อมกันเจ๊งพอดีไอ้ 10% ที่ล็อกไว้เนี่ยของลูกน้อง2 ปีก็เพราะเรื่องนี้นะทำไมล็อกลูกน้อง
หายหมด
ไม่ดูแลตัวเองนะ
ใช่
แล้วถ่ายรูป ใครก็ตั้งที่อยู่หน้างานรับงานมาแล้วเนี่ย ยิงไม้อัดเสร็จก็ต้องถ่ายรูปให้ดูแล้วไม้อัดเวลายิงเนี่ยห้ามชนกันนะต้องทิ้งระยะไม้3 มิลทิ้งไว้นะ ไม่ให้ไม้อัดชนกันเป็นนั้นขาดชนกันไม่ได้เพราะอะไร ถ้าชนแล้วเนี่ย หลักชื้นมากๆชนแล้วเนี่ยมันเบียดแล้วมันดันแบบนี้แล้วเป็นภูเขาขึ้นมา ติดตั้งหลังคา shingle บางเจ้าเราจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเป็นเส้นวะ
เป็นคลื่น
เพราะไม้อัดมันดันขึ้นมาแล้วเป็นเส้นเป็นจังหวะเลยเส้น ยิงหลังคา shingle ต้องรอบแผ่นเลยเนี่ยห้ามติดกันเลย นี่ยืดซะติดกันเลยไหมแต่ไม่กระเดิก นะเพราะความชื้นสูงต้องทิ้ง3 มิล3 มิลรอบตัว ไม่ว่าจะแนวนี้แนวนู้นทิ้งไว้3 มิลเริ่มแรกเลยต้องถ่ายรูปให้ดูติดตั้งไม้อัดเสร็จถ่ายให้ดูมีทิ้งไว้นะ3 มิลทั่ว
อืม
นะนั่น เราต้องตรวจด้วยนะ
ครับ
ส่งเข้ามาในกลุ่มก็ได้เนี่ยให้จอยกลุ่มคนทั้งบ้านทุกคนจะได้ช่วยจ้องให้ว่าติดตั้งผิดหรือเปล่าเด็กมันจะได้เก่ง
ครับ ครับ ครับ
6 เดือนถ้าเราจ้องแล้วจับผิดเขาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเด็กพวกนี้คล่องเลย
ครับ
อีกหน่อยไปติดตั้งเองได้ทั่ว
ส่วน ถ้าใครมองหรือโฟร์แมนผู้รับเหมามองเราก็ต้องอธิบายเป็นว่าเอ๊ะทำไมมองขึ้นไปเห็นเป็นช่องแสงหรือเห็นเป็นผ้าดำนิดหน่อยเราก็ต้องอธิบายเขาอย่างที่คุณราเชนอธิบายเมื่อสักครู่นะ
ทีนี้ หนึ่งเวลาถ่ายรูปติดหน้าถ่ายรูปติดหน้าเป็นขั้นตอนถ่ายเสร็จเวลาเสร็จครั้งที่สองติดแฟลชไอ้ DipX ตัวนี้ ถ่ายรูปให้ดูแล้วไม่ต้องไปยิงแม็ก500ตัวนี่ก็เหมือนกันทุกๆ20 เซน15 เซน20 เซนแม็กตัวหนึ่งพอแล้วแม็กยิงกันยังไงพวกเรายิงยังไงหน้างาน
อันไหนครับ
แม็กอะ
เวลายิงใช้ปืนยิงไงยิง
ยิงยังไงเวลายิง
การจับปืน
เออ
ผมจับยิงนี้ยิงขวางตัวนี้
ยิงตั้งหรือขวาง
ขวางครับ
ลูกน้องเราเยอะแยะในสนามรบเนี่ยยิงตั้งหมดเลย ตั้งแล้วมึงไปยึดอะไรถามหน่อยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ยึดแม็กมันเป็นแบบนี้มันก็ต้องยึดแบบนี้อีบ้าเพราะมันยิงแบบนี้
ใช่ครับ
อ่า
ฉันก็ไม่รู้ว่าไปเรียนมาจากไหน
ไม่
ฉันว่า
เขาบอกอยู่เขายิงขวางอย่างนี้อยู่ผิดอยู่
หมายว่าอะไร
He's doing ขวางอยู่ไงไม่ใช่ตั้งแบบที่เราต้องการ
ขวาง ขวางตามเส้นเราจะตั้งอย่างนี้
เฮ้ยไม่ใช่นั้นผิดที่เรา ยิงนี่ขาใช่ไหมสองขาใช่ไหม
ใช่ครับขา
อ่า
แม็กต้องตั้งเครื่องแบบนี้นี่
ต้องมาอย่างนี้นะครับ
ต้องยิงแบบนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กสองขามันต้องล็อกนี่ไม่ใช่ขาหนึ่งล็อกนี่ล็อก
ใช่
ไม่นานๆ
นี่
ไม่
เข้าขาก็จะ เปิด
ไม่ใช่แจ้ยิงแบบนี้ถูกแล้ว แต่ว่าด้านบนเนี่ยเขาไล่ปืนตรงปีกบนเนี่ยครับเขายิงเหน็บเฉยๆแต่ว่าในส่วนตรงเนี้ยก็คือปืนมันจะจับท่านี้มันก็จะยิงลงนี่อยู่แล้วครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้เจ๊บอกว่ามันยิงขาหนึ่งนี่ขาหนึ่งนี่
ก็ผมจะยิงปืนอย่างเงี้ย ผมจะยิงมาอย่างเงี้ย
นี่ไม่ได้ไงมันต้องตรง
อืม
ไม่ได้ต้องยิงจับปืนตรงเอาปากมันต้องอยู่แบบนี้
ต้องตรงต้องตรง
ต้องอย่างนี้เลย
90
อืม
นี่ปากมันต้องอยู่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ปากเราอยู่แบบนี้ใช่ไหมขามันต้องได้ขึ้นนี่ขึ้นนี่ไม่ใช่ปากต้องอยู่นี่
อืม อืม
ปากอยู่นี่แล้วทั้งสองขาต้องลงนี่ตึ้งตึ้งตึ้งไม่ใช่ตึ้ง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 นั่นผิด
อืม
ถึงได้มีปัญหาหน้างานกันเต็มหมด
อืม
ไอ้วีไม่ได้สอนลูกน้องคนนี้วีศักดิ์
ครับ
ลูกน้องวีศักดิ์ทุกคนแม้กระทั่งไอ้ปูยิงแบบนี้
ครับ เออผมก็ไม่เข้าใจนะแต่เวลาผมสอนนะเวลาอย่างหน้างานที่กำแพงแสนอ่ะผมก็ยิงอย่างที่คุณราเชนอธิบาย
เอา
แต่มันช้าหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ลูกแม็กเยอะนะ
ไม่มีช้า คุณจับปืนเป็นแล้วทุกอย่างไปได้หมดตุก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 เหมือนมาลดีฟนะแบบเดียว
ใช่ อืม
ไอ้เหมือนโดฮานะ ถ้าคุณจับปืนไม่เป็นแล้วคุณคิดว่าปืนมันยิงต้องแบบนี้แบบเดียวไม่ใช่คุณต้องบิดหน่อย จากปืนใครเขายิงแบบนี้ว่าเขาต้องยิงแบบตรงแบบนี้
ใช่
มันมีปากให้เห็นด้วยปากแบนๆเนี่ยมันต้องอยู่นี่ไม่ใช่อยู่แบบนี้
มันจะมีลิ้นปืน
นะมันต้องยิงได้เนื้อเต็มที่แล้วล็อกสองอันเนี้ยพร้อมกัน ทุกวันนี้ที่ยิงกันส่วนใหญ่เนี่ยหลุดนี่ก็มีหรือไม่ก็ขาเดียวอยู่ในขาอยู่นี่มันก็ไม่ได้ยึดอะไรวะ ใช่ไหม ใช้ความคิด วิจารณญาณตัวเองก็รู้แล้วว่าผิดวิธีที่ยิงนะมันไม่ใช่นะลองคิดให้รอบคอบเดี๋ยวไปยึดอะไรวะเนี่ยเอามีห้าตัวยึดอยู่ขาหนึ่งอยู่นี่ห้าตัวขาอยู่นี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 ่ขาดึงอยู่นี่แต่ถ้าทั้งสองขาอยู่นี่ห้าตัว
ใช่ เนี่ย
แน่นปึ๊กเลย
อย่างถ้าเรายิงอย่างเงี้ยมันจะหลุดขาหนึ่งเห็นปะ
อ๋อหลุดแน่ๆเพราะ
ขาขาหนึ่งมาอยู่ข้างบนแล้วอีกขาหนึ่งยึดแค่เนี้ย
ช่วงที่มันล็อกมันไม่มีไงหน้าล็อกมันก็เท่ากันอยู่แล้วเนี่ย10
ใช่
10เนี่ยใช่ไหม
20 40 60 80
มันมีอันนี้อันใหม่รุ่นนี้ดีมันยาวมีหน้าเยอะบางเจ้าเนี่ยมีหน้านิดเดียวมีนะนี่ไงดูนี่
ใช่ ใช่
หน้ากล่องมีเท่าไหร่เนี่ย ประมาณเซนเดียว2 เซนครึ่งอันนั้นมีเท่าไหร่
ประมาณเซนครึ่งอันนี้ประมาณ2 เซนได้ครับ
2 เซนกว่าใช่ไหม
ใช่
เนี่ย เดี๋ยวนี้เราดุเขาว่าเฮ้ยเราไม่เอานะแบบนี้เขาก็เลยเปลี่ยนให้มันหน้ากว้างขึ้นนี่คนละยี่ห้อ ยี่ห้อเดียวยี่ห้อเดียว
ยี่ห้อเดียวกันครับอันนี้
นี่รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะ
อันนี้รุ่นใหม่
ใช่
อันนี้รุ่นเก่า
นี่อันใหม่นี่อันหนาเนี่ยอันใหม่ อันเก่านี่ มันก็ดึงอะไรขยะ นะเฮ้ยยิงแบบที่บอกยิง flashing เสร็จไอ้ dip เสร็จ ก็ติดกระดาษดำติด starter ติดกระดาษยิงให้ทุกถ่ายรูปทุกขั้นตอนมา